ในช่วงวันที่ หก มกราคมพศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กระแสข่าวการเมืองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง หลังจากมีการเผยแพร่ภาพและคลิปวิดีโอของสมเด็จฮุน เซนอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ทรงอิทธิพลของกัมพูชา ซึ่งปรากฏตัวในลักษณะที่เดินอย่างไม่มั่นคง สีหน้าดูอ่อนล้าและมีรายงานจากแหล่งข่าวใกล้ชิดว่ากำลังประสบปัญหาด้านสุขภาพจนต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านพักส่วนตัว กระแสดังกล่าวได้จุดชนวนคำถามในสังคมกัมพูชาและนานาชาติว่า อำนาจทางการเมืองที่ฮุนเซนครอบครองมาอย่างยาวนานกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านหรือไม่ และจะส่งผลอย่างไรต่อทิศทางการเมืองของประเทศในอนาคตอันไกล รายงานจากสื่อหลายสำนักระบุว่าแม้ฮุนเซนจะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการไปก่อนหน้านี้ แต่บทบาทของเขาในฐานะผู้อยู่เบื้องหลังอำนาจ ยังคงมีอิทธิพลสูงต่อการตัดสินใจเชิงนโยบายและทิศทางของพรรคการเมืองหลัก อย่างไรก็ตามภาพการปรากฏตัวครั้งล่าสุดที่ดูอ่อนแรงกว่าที่เคยทำให้เกิดการคาดเดาว่าสภาพร่างกายของเขาอาจไม่เอื้ออำนวยต่อการมีบทบาททางการเมืองเช่นในอดีตอีกต่อไป ซึ่งสถานการณ์นี้ได้เปิดพื้นที่ให้การพูดถึงบุคคลทางการเมืองคนอื่นๆที่อาจกลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้ง โดยเฉพาะชื่อของสมรังสีผู้นำฝ่ายค้านในต่างแดนที่เคยถูกมองว่าเป็นศัตรูทางการเมืองหมายเลขหนึ่งของฮุน เซน สมรังสีซึ่งใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศมานานหลายปีจากข้อกล่าวหาและคดีความทางการเมือง ได้กลับมาเป็นประเด็นร้อนในหน้าสื่ออีกครั้ง หลังจากมีข่าวลือหนาหูว่าเขาอาจเตรียมเดินทางกลับกัมพูชา หากสถานการณ์ทางการเมืองเปิดโอกาสมากขึ้น แหล่งข่าวบางแห่งระบุว่าเครือข่ายผู้สนับสนุนของสมรังสีทั้งในและนอกประเทศเริ่มเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆเพื่อประเมินจังหวะทางการเมือง โดยมองว่าสถานการณ์สุขภาพของฮุนเซนอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สมดุลอำนาจเปลี่ยนไป นักวิเคราะห์การเมืองในภูมิภาคมองว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจไม่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เนื่องจากโครงสร้างอำนาจในกัมพูชายังคงถูกควบคุมโดยกลุ่มการเมืองเดิมที่ฝังรากลึกมานานหลายทศวรรษ แม้ฮุนเซนจะลดบทบาทลงแต่เครือข่ายอำนาจที่เขาสร้างขึ้นยังคงทำงานอย่างเป็นระบบ ทั้งในกองทัพระบบราชการและภาคธุรกิจอย่างไรก็ตามสุขภาพของผู้นำที่เป็นศูนย์รวมอำนาจทางการเมืองมาอย่างยาวนาน ย่อมส่งผลต่อความมั่นคงทางจิตวิทยาของผู้สนับสนุนและพันธมิตรทางการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในขณะเดียวกันเสียงจากประชาชนกัมพูชาบนโลกออนไลน์เริ่มแสดงความเห็นที่หลากหลาย บางส่วนแสดงความกังวลต่อสุขภาพของอดีตผู้นำ พร้อมเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างสันติและโปร่งใส ขณะที่อีกส่วนหนึ่งยังคงยืนยันความจงรักภักดีต่อฮุนเซนและเชื่อว่าภาพที่ปรากฏอาจถูกตีความเกินจริง หรือเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งของปัญหาสุขภาพตามวัยเท่านั้น สำหรับสมรังสีการกลับประเทศไม่ใช่เรื่องง่าย แม้กระแสข่าวว่าจะทำให้ชื่อของเขากลับมาอยู่ในความสนใจ แต่เขายังคงเผชิญกับอุปสรรคทางกฎหมายหลายประการ รวมถึงความเสี่ยงด้านความปลอดภัยส่วนส่วนตัว นักวิเคราะห์บางคนมองว่าหากสมรังสีตัดสินใจกลับกัมพูชาเขาอาจไม่ได้กลับมาในฐานะผู้นำโดยตรงในทันที แต่จะใช้บทบาทเชิงสัญลักษณ์เพื่อปลุกกระแสประชาธิปไตยและสร้างแรงกดดันทางการเมืองจากทั้งภายในและภายนอกประเทศ สื่อมวลชนในไทยและประเทศเพื่อนบ้านต่างจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เนื่องจากเสถียรภาพทางการเมืองของกัมพูชามีผลต่อเศรษฐกิจ การค้าและความมั่นคงในระดับภูมิภาค หากเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างฉับพลัน อาจส่งผลกระทบต่อการลงทุนข้ามพรมแดนและความร่วมมือในกรอบอาเซียน นักเศรษฐศาสตร์บางรายเตือนว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองอาจทำให้นักลงทุนชะลอการตัดสินใจ และส่งผลต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของกัมพูชาที่เพิ่งเริ่มกลับมาหลังวิกฤตต่างๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามยังมีมุมมองอีกด้านหนึ่งที่เชื่อว่า นี่อาจเป็นโอกาสของกัมพูชาในการเริ่มต้นบทใหม่ทางการเมือง หากการเปลี่ยนผ่านอำนาจเป็นไปอย่างมีระบบและสันติ นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มองว่า การเปิดพื้นที่ให้มีการแข่งขันทางการเมืองมากขึ้น อาจช่วยลดความตึงเครียดสะสมในสังคม และสร้างความเชื่อมั่นในสายตานานาชาติได้ในระยะยาว แม้เส้นทางนี้จะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ก็เป็นความหวังที่ประชาชนจำนวนไม่น้อยเริ่มพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขณะนี้ยังไม่มีแถลงการณ์อย่างเป็นทางการจากฮุนเซนเกี่ยวกับสภาพสุขภาพที่แท้จริง มีเพียงคำยืนยันจากคนใกล้ชิดว่า เขายังคงสามารถติดตามสถานการณ์บ้านเมืองและให้คำปรึกษาทางการเมืองได้ตามปกติ ขณะที่ฝ่ายของสม รังสีก็ยังคงใช้ท่าทีระมัดระวัง ไม่ยืนยันหรือปฏิเสธข่าวการกลับประเทศอย่างชัดเจน ทำให้สถานการณ์ทั้งหมดเต็มไปด้วยความคลุมเครือและการคาดเดา ท้ายที่สุดแล้วคำถามสำคัญที่สังคมกัมพูชาและประชาคมโลกกำลังจับตามอง ไม่ได้อยู่เพียงแค่ว่าฮุนเซนจะยังคงมีบทบาททางการเมืองได้นานเพียงใด หรือสมรังสีจะได้กลับประเทศหรือไม่แต่อยู่ที่ว่าการเมืองกัมพูชาจะก้าวไปในทิศทางใด จะสามารถสร้างระบบที่เปิดกว้าง โปร่งใสและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนได้มากขึ้นหรือไม่ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้อาจเป็นตัวกำหนดอนาคตของประเทศในอีกหลายสิบปีข้างหน้า